เอาละครับ สวัสดีนะครับคนดู วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมารีวิว mod เจนนี่นะครับ ครับ โอเคนะ ผมได้สร้างโลกนะครับ ไปเลย โลกของผมชื่อว่า test นะ แน่นอน โลกนี้ผม test ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้ายอด ถ้ายอดกดไลค์มันดี ผมก็จะมาแจก mod นี้นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับ โอเคนะครับ เครดิตก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เครดิตครับ โอเคนะครับ ก็จะเริ่มเอามากันนะครับ เริ่มเอามา จะเป็นใครนะครับ มีเซ็นเซอร์นะ สลามเกิล ลูน่า เจนนี่ เอลลี่ ก็นี่ครับ มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ผมก็จะมาไม่ใช้นะครับ ครับ แม่ง ถ้ากูทำนะครับ เดี๋ยวกู คือเอาง่ายๆครับ ผมขี้เกียจเซ็นเซอร์นะครับ นะ เกียจเซ็นเซอร์ครับ นะ แล้วก็พวกอะไรพวกเนี้ย เตียง เตียงใน mod เจนี่ของ mod pack นี้คือไม่สำคัญที่อะไรครับ คือมันทำแบบตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเอาเจนี่ให้ดูนะครับ มาของแท้กันนะ ของแท้นะครับ เจนี่ โอเค แล้วก็สิ่งนี้ใช้นะครับ จะมีสองอย่างนะครับ คือ emerald กับ diamond นะครับ นี่ครับ เจนี่ครับ ครับ พอมึง tame ปุ๊บนะครับ เรียบร้อยครับ แต่กูจะไม่ tame นะครับ กูติดนะครับ คลิปกูติดเหลืองนะครับ ติดแดงหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็มีตัวอื่นๆอะไร หลายตัวนะครับ ครับ กูให้ดู โอ้ เอลลี่พวกนี้นะครับ นะ เอลลี่นะครับ นี่นะครับ ก็เชิญพวกมึงไปเล่นกันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นอันจบไปที่เรียบร้อยนะครับ จะ จะมีสองอย่างที่ใช้ tame ได้นะครับ อืมครับ เพชรกับ diamond นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค บ๊ายบายครับ